ครับพี่ม่อนสวัสดีครับผม
ค่ะในส่วนของที่เราตามกันในช่วงเช้าที่เมื่อวานด้วยแหละใช่ไหมฮะหุ้นปตทกับปตทสผวันนี้ก็มีแรงซื้ออย่างแรงเลยนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับผม
ตรงตรงนี้จะจะไงต่อคะสำหรับสองตัวนี้
ครับก็มันเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ
ค่ะ
แรงหนุนก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันคือราคาน้ำมันเนี่ยมันมันน่าจะใกล้ๆเจอ bottom ที่เราคุยกันต่อเนื่อง สองสาม วันก่อนหน้านี้นะครับพี่ม่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็วันนี้เองเนี่ยก็บวกขึ้นมาอีก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะปัจจุบันน้ำมันขึ้นมาที่ สามสิบจุดเก้าหก เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับจริงๆในมุมมองเชิงเทคนิคเองเนี่ยนะครับไอการ
ค่ะ
rebound เชิงเทคนิคเนี่ยในกรอบเวลาหนึ่งเดือนถึงสองเดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะไปได้ถึงนะครับบริเวณแนวต้านนะครับของตัวน้ำมันเองที่เรามองไว้ก็คือ กรอบแนวต้านนะครับที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก เหรียญต่อบาร์เรลได้เหมือนกันนะครับตัวนั้นถ้าเราไปดูภาพเชิงเทคนิคจะเห็นเลยว่ามันมี gap อยู่นะครับที่เปิดลงมาตอนต้นปีนะครับที่บริเวณสามสิบหกเหรียญนะครับก็เป็นระดับที่ time frame ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนอาจจะพอคาดหวังได้นะครับแต่ก็ตามตอนนี้เรามองราคาน้ำมันแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับในเรื่องตัวภาพการลงทุนเองก็ก็ได้ทำให้ตัวหุ้นปตท.ปสผ.มีการกลับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับโดยเป้าของตัวปตท.เองที่เรามองรอบนี้เนี่ยนะครับวันนี้เราเห็นสัญญาณ cover short กลับไปบางส่วนแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับถ้าราคาน้ำมันยังคงแกว่งตัวขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นกรอบนะครับบริเวณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับเป็นระดับที่ผมคิดว่าคาดหวังได้นะครับ
ถ้าซื้อเมื่อวานก็ถือต่อไปใช่ไหมคะ
จริงๆยังถือต่อได้อยู่นะครับ
อืม
ภาพผมคิดว่าราคาน้ำมันยังเป็นเทรนด์ของการกลับตัวระยะสั้นขึ้นมาอยู่นะครับ
ส่วนสผล่ะฮะ
ปตท.สผ.ก็ที่กรอบที่มองนะครับพี่ม่อนจริงๆก็มองบริเวณห้าสิบบาทถึงห้าสิบห้าวันนี้ขึ้นแรงมากนะครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์
เราคงไม่ได้เห็นตัวบวกระดับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ มานานแล้วนะครับ
อืม
ก็เป็นเทรนด์ของการกลับตัวขึ้นมานะครับ
ถึงห้าสิบห้า
พอคาดหวังได้จริงๆจุดที่ผมให้ผมคิดว่าค่อนข้างไม่ได้ aggressive ไปอ่ะเป็นจุดที่พอคาดหวังการกลับตัวได้นะครับ
อ๋อเหรอเหรอ
ครับครับ
สองตัวในกลุ่มน้ำมันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็ยังคงเป็นตัวที่น่าจะฟื้นตัวอยู่ครับเป็นสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับคือตอนนี้จุดที่ดีนะครับต้องบอกจุดที่ดีของคนที่เข้ามาเก็งกำไรปตท.ปสผ.ต้องเรียกว่าเก็งกำไรนะครับเพราะว่าต้องบอกนิดนึงว่าราคาน้ำมันที่ระดับต่ำแบบนี้เนี่ย earning ของกลุ่มปตท.อาจจะยังไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับแต่จุดที่เราเข้าเนี่ยได้เปรียบนะครับในเชิงของการกำหนดกลยุทธ์ละนะครับเพราะเราได้ในโซนที่ค่อนข้าง bottom ปตท.ทุนประมาณสองร้อยบวกลบเนี่ยนะครับถือว่าจุดที่ค่อนข้างดีตัวสผ.เนี่ยก็ทุนที่บริเวณสี่สิบสามถึงสี่สิบห้าเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างดีทำให้เรากำหนดกลยุทธ์ในการเล่นต่อค่อนข้างง่ายนะครับพี่ม่อนครับ
อืมมองกรอบได้เก็งกำไรรอบนี้เนาะ
ใช่เราเราเราจะง่ายกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าเราได้จุดต้นทุนแล้วก็การกลับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับที่คาดหวังก็ก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับก็ค่อยๆดูนะครับอีกตัวนึงที่พูดถึงนิดนึงเมื่อเช้าผมพูดไปนะครับพี่ม่อนก็คือตัว
อืม
BR นะครับตัวเป็ดนะครับบางกอกรันช์คือคือขึ้นมาเบรกแนวต้านที่ผมมองไว้แล้วนะครับ หกจุดแปด นะครับตัวนี้ก็บวกค่อนข้างแรงเหมือนกันวันนี้ขึ้นมาประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มัน
ค่ะ
ตัว BR ก็อย่างที่คุยกันก็คือตัว valuation มันถูกนะครับ พี อี ประมาณ สิบ เท่าเองตรงนี้นะครับ กลุ่มหุ้นจริงก็เทรด พี อี กันอย่างน้อยๆคือ สิบสี่ สิบห้า เท่าก็ต้องเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีแก็ปในการเก็งกำไรคนมีอยู่ตอนนี้ทำยังไงนะครับ เอ่อผมบอกอย่างนี้นะครับ Let Profit Run นะครับ ใครไม่มีเนี่ยสามารถเก็งกำไรต่อยอดได้นะครับ ดูแนวต้านที่ เจ็ดบาทสี่สิบ นะครับ กับ แปดบาทนะครับ ส่วนตัวจุดล็อก profit นะครับ ของคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ จริงๆ ราคาหุ้นไม่ควรย่อหลุดบริเวณ หกจุดห้า นะครับ คือถ้าหลุด หกจุดห้า เนี่ยเรามีกำไรอยู่เราอาจจะปรับออกมานิดนึงนะครับสำหรับตัว BR ครับผม
อืม ค่ะค่ะ
ครับ แต่ตัวที่ผมผมแนะนำแนะนำใหม่นะครับ จริงๆเป็นตัวเก่า <laughs> กลับมาแนะนำแล้วกัน เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับคือ Kamart กับ CI นะครับ
ตัวไหน ทำอ่ะ
ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าจะเริ่มกลับมาละ Kamart สิ่งที่มองนะครับ ก็คือค่อนข้างแนวโน้มกำไร คิว สี่ น่าจะดีขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ และราคาหุ้นที่ที่ดีวันนี้คือเอ่อมาปิดที่บริเวณ high นะครับ เจ็ดจุดหกห้า ได้นะครับ เป็นสัญญาณของการกลับตัวนะครับเอ่อสัปดาห์หน้าผมคิดว่าคาดหวัง Kamart ไปที่ แปด บาทกับ แปดบาทห้าสิบ มีโอกาสนะครับ แนวรับเนี่ย เจ็ดบาทสามสิบ นะครับเราตัว Kamart แฟร์เราเหมือนเดิมนะครับ ที่บริเวณ สิบบาทหกสิบ นะครับ
ทำไมแนวรับไกลจังเลย
แนวรับไกลเหรอพี่ม่อน
ตอนนี้มันเจ็ดหกห้าไง
เจ็ดหกห้า ไม่ไกลนะพี่
ก็ให้เจ็ดเจ็ดสามใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นพี่รอซื้อวันจันทร์สิ
<laughs> คือคือไม่ได้หมายความว่าแนวรับเอ่อลงมาลงมาต้องลงมานะแต่แค่บอกว่าคือถ้าลงมาเนี่ยตรงนี้ควรจะต้องพักอยู่นะครับ ที่บอกไว้ก็คือถ้าย่อมาก็น่าสนใจในการซื้อลง
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเทรนด์มันเบรก
ค่ะ
คือถ้ามันเบรกเหนือ เจ็ดหกห้า ไปเนี่ยมันก็จะ step up ไปนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
แปด บาทกับ แปดบาทห้าสิบ จริงๆวันนี้บริษัทเองมีการแจ้งตลาดด้วย
ว่า
เรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับของการลงทุนในบริษัทย่อยในเวียดนามนะครับ ก็มีการปรับสัดส่วนหุ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ confirm ว่าตัว Kamart เองเนี่ยเขามีภาพของการขยายตัวใน เอ ซี แล้วก็รุกเข้าไปลงทุนจริงนะครับผมครับ ก็จะเป็นภาพบวกต่อแนวโน้มนะครับ ตลาดในภาคนี้ต่อไปครับ
ค่ะ CI
CI นะครับ ก็เนี่ยกำลังจะเป็นภาพของการกลับตัวขึ้นมารอบใหม่นะครับเอ่อช่วงสองสามวันก่อนนี้มันเป็นช่วงพักของ CI นะครับ แต่จริงตัวเนี้ยสวิงมากนะครับ พักลึกเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่เขาเคยบอกไปว่าบริเวณแนวรับ สองบาทยี่สิบ นะครับ คือถ้าไม่หลุดเนี่ยเทรนจะเป็น step ของการค่อยๆขึ้นมาต่อนะครับ สัปดาห์หน้าดูแนวต้าน สองบาทสี่สิบ นะครับ แล้วก็ สองบาทหกสิบ สำหรับ CI นะครับผม
อืม แล้วก็ซีรีส์ Z เอ้ย ซีรีส์ H โอ้ยทำไมจะ Z อยู่เรื่อยเลย H
เอช หนึ่งหก นะครับ ก็จริงๆ ก็น่าจะได้ของเมื่อเช้าก่อนแล้วรอบหนึ่งนะครับพี่ม่อน
เจ็ดแปดศูนย์
ขึ้นมาที่บริเวณ เจ็ดแปดเจ็ด ละนะครับ ตอนนี้พักอยู่ที่
อืม
เจ็ดแปดสาม ก็ถือ long ต่อนะครับ จริงๆมันเป็นการ break trend นิดนึงละนะครับ แต่ว่ายังยืนเหนือ เจ็ดแปดห้า ไม่ได้นะครับ แต่ภาพยังเป็น long อยู่นะครับ เป้าหมายเราต่อไปคือ เจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ ที่มองไว้ แล้วก็ถ้าสัญญาณของตัว future นะครับ มีการย่อลงมานะครับ ตอนนี้เราต้องยกจุด long นะครับจุดล็อก profit หน้า long ขึ้นมานะครับ บริเวณ เจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับผม
อืม ส่วนคนไม่มี position นะคะวันจันทร์เอาไงฮะ
คนไม่มี position เนี่ยนะครับ จริงๆวันจันทร์มีสุ่มเสี่ยงเรื่องหนึ่งคือมันขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันด้วยราคาน้ำมันวันนี้ถ้าเกิดตีแรงขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะกลายว่ามันจะเปิดลอยขึ้นมานะครับมอนเปิดลอยขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าภาพของตัว future จะย่อลงมา แต่การย่อลงมาเองเนี่ยนะครับถ้าพักนะครับบริเวณใกล้ๆเจ็ดแปดห้าถึงเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยนะครับเป็นจุดในการเปิด position long ได้สำหรับคนที่ไม่มีนะครับผม
เจ็ดแปดห้าเหรอ
ครับเจ็ดแปดห้าถึงเจ็ดแปดศูนย์ครับพี่มอน
อ๋อ ตอนนี้มันปิดเจ็ดแปดสามนะ
ครับเข้าใจครับแต่หมายความว่าคือตอนนี้ราคาน้ำมันมันตีขึ้นไปนะครับพี่มอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาน้ำมันยังแรงอยู่เนี่ยการว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะเห็นการเปิดโดดนะครับ
ฮะ อ๋อ
เวลาเปิดโดด future เนี่ยคนคนคุณจะรู้เลยว่าเอ๊ะมันเปิดลอยมาเนี่ย
short เออเออ
เราจะล็อก profit ก่อนแล้วมันจะย่อลงมานิดนึงนะครับซึ่งสิ่งที่ผมมองคือถ้าเกิดการย่อลงมาเนี่ยยืนที่
เออ
เจ็ดแปดห้าถึงเจ็ดแปดศูนย์ กรอบนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
คนที่มี position เข้าไปเปิด long ได้นะครับเก็งกำไรไปจุดถอยเหมือนเดิมก็คือ
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดสองจะหลุดนะครับ
อ๋อ
เป้าแรกที่เราจะมองตอนนี้ก็คือ เจ็ดเก้าเจ็ด ครับ
ค่ะมันเบรกเจ็ดแปดสี่มาเนาะแล้วก็รอเจ็ดเก้าเจ็ดอีกตัวตัวต้านอีกอันหนึ่งสูงสุดรอบนี้
ครับ ใช่ครับผมใช่จริงๆ ภาพเทรนด์เทคนิควันนี้ถ้าเราดูตี downtrend line เนี่ยมันเป็นวันแรกที่ที่ break trend ขึ้นมานะครับ เป็นเทรนกลับตัวขึ้นระยะสั้น คือการยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ของดัชนี คือการกลับกลับตัวขึ้นมานะครับ
อืม
เอ่อกรอบดัชนีสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมองที่แนวต้าน หนึ่งสองเก้าสี่ นะครับ เป็นแนวต้านหลักนะครับ แนวรับก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งสองสี่ห้า นะครับควรจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับผม
อืมก็สามสามระดับนะฮะบนล่างกลาง
ครับ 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 ครับผม ครับ
อ๋อได้ทองคำค่ะ
ทองคำนะครับพี่ม่อน วันนี้ก็คือแกว่งนะครับ ใกล้ๆพันร้อยนะครับ วันนี้อยู่ที่พันเก้าสิบหกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ภาพยังเป็น trading long นะครับ ไปที่พันหนึ่งร้อยสิบเหรียญกับพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ถ้า step ต้านไปที่หนึ่งสองห้า
อืม
ตัว หน้า long นะจริงๆแล้วย่อลงมาไม่ควรหลุดเนี่ยพันแปดสิบเจ็ดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม
ถ้าหลุดล่ะ
เป็นแนวรับ คือถ้าหลุดนี่คือคนเล่น long ต้องหลบออกมา มีกำไรก็ต้องล็อกไปก่อนนะครับ
คนไม่มีล่ะ
คนไม่มีอยู่เฉยๆครับผม
ทองคำนะ
คือใช่ถ้าถ้าหลุดถ้าหลุดพันพันแปดสิบเจ็ดที่เรามองนะครับ ถ้าหลุดมาหยุดหลบออกมาก่อนนะครับผม
อ๋อคนมี position ใช่ไหมหลบแต่ถ้าคนไม่มีก็รอดู
ใช่แล้วคนที่มีอยู่รอดูก่อนครับผม
อ๋อ
คือจริงๆมันควรจะเป็นเป็นเทรนที่ค่อยๆ sideway sideway up แต่ไม่ได้ขึ้นเร็วนะครับ ของทองคำตอนนี้นะครับผม
อืม เออกรภัทรแล้วทำไมตลาดญี่ปุ่นญี่ปุ่นขึ้นมาเกือบพันจุดล่ะ
ตลาดหุ้นญี่ปุ่นขึ้นมาเกือบพันจุดนะครับ
อืม
จริงวันนี้ผมมีการอัปเดตตัวตลาดญี่ปุ่นไปนิดนึงนะครับ
อ่ะเชิญค่ะ
สิ่งที่ที่นักกลยุทธ์โนมูระมองนะครับเรื่องตลาดญี่ปุ่นเนี่ยคือเขา call ซื้อหุ้นญี่ปุ่นรอบใหม่นะครับ ประเด็นหลักๆก็คือ เขามองว่าตัวการปรับฐานมารอบนี้เนี่ยนะครับ downside มัน limit ละเขามองแนวรับของตัวนิเคอิที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับจะเห็นว่าช่วงวันก่อนหน้านี้นะครับนิเคอิเนี่ยมันลงมา low ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับพี่ม่อน
อ๋อมันเยอะเหมือนกันเนาะ
ทำไมทำไมทำไมถึงมอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับเป็นแนวรับก็คือเขามองว่าก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นขึ้นไปนะครับ จุดที่เป็นฐานก่อนที่มีการเก็งกำไรในเรื่องตัว คิว คิว อี รอบสองของญี่ปุ่นเนี่ย ดัชนีหุ้นมันสร้างฐานตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งตรงนี้เองเป็นระดับ พี อี ที่ต่ำกว่า สิบสาม เท่านะครับ ซึ่งเป็นระดับที่ในเชิงตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับเชิงพื้นฐานนี่ถือว่าเป็นต่ำมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดในการซื้อระยะกลางระยะยาวที่ค่อนข้างดี อีกประเด็นหนึ่งก็คือเขามองว่าแนวโน้มของตัวค่าเงินเยนเนี่ยนะครับไม่ควรจะแข็งค่าเกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เยนต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ให้น้ำหนักในเรื่องของการ ปรับมาใช้นโยบายของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยนะครับน่าจะมีท่าทีนะครับที่ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่เร่งตัวมากนักนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวค่าเงินเยนนะครับ เริ่มมีภาพของการกลับมามีเสถียรภาพอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตลาดมีความกังวลในเรื่องตัวเศรษฐกิจจีนนะครับแล้วก็การอัตราดอกเบี้ยที่เร่งตัวของเฟดด้วยนะครับจากผลสองส่วนนี้เองนะครับก็จะทำให้ตัว ภาพของตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นน่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวซึ่งถ้าเรามาดูค่าเงินเยนตอนเช้านะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็ได้นะครับก็มันมีสัญญาณการกลับตัวแล้วนะพี่ม่อนลงมาแตะโลที่หนึ่งร้อยสิบหกเยนต่อดอลลาร์นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งแปด นะครับ ก็ทำให้ตัว ภาพของตัว earning ของตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับยังคงมีแนวโน้มเชิงบวกแล้วก็หนุนให้ตัวตลาดหุ้นมีภาพการฟื้นตัวขึ้นมาครับ
ก็มา
มุมของโนมูระเองเนี่ยมองว่า สิ้นนะครับไตรมาสหนึ่งของปี สองพันสิบหก เนี่ยนิเคอินะครับจะสวิงในกรอบ หนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ข้างบนก็คือ หนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย จุดนะครับก็เห็นว่ามี upside ตรงนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วนะครับจริงๆผมมองว่า เป็นจุดในการลงทุนที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการกระจายการลงทุนไปในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็แนะนำกองทุน B Nippon นะครับถ้าในส่วนตัว ยู โอ บี เองก็จะเป็นตัวกองทุน B เอ่อ ยู โอ บี นะครับ เอส เจ เอส เอ็ม นะครับสามารถผ่านโนมูระไอฟันได้นะครับ
แปลว่าคนซื้อกองหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้รวยแล้วเหรอ
คือคือเหมือนว่า วันนี้ผมแนะนำให้ซื้อกองทุนหุ้นญี่ปุ่นได้นะครับในช่วงนี้นะครับเป็นจุดที่ที่น่าสนใจครับ
โอเค <laughs> ถึง นี่จะถึงสองหมื่นจุดไหมคะ
สองหมื่น จุดไหมจริงๆระดับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จุดเป็นระดับเป้าหมายของโนมูระนะครับ
เท่าไหร่นะ
เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไป สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
สอง อ๋อทะลุเลยใช่ไหมฮะ
ครับแต่ว่าสิ่งที่เรามอง
อ๋อ
คิว หนึ่ง เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย จุดครับด้านบนครับ
ค่ะตอนนี้ในส่วนของนักลงทุนไทยนิยมไปซื้อกองหุ้นญี่ปุ่นเยอะนะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะโนมุระมีขายของ
ก็ฝาก ฝากโนมูระไอฟันแล้วกันนะครับตัว B Nippon นะครับกับยู
ค่ะ
โอ บี เอส เจ เอส เอ็ม ครับ
โอเคได้ได้ไปหาข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ